เอาละฮะ ก็ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Caster Lover นะก็ เรามาต่อกันให้จบเลยดีกว่านะว่าเราจะจีบใคร ก็มีพันกิฟแบ็กกี้นะ3คน อันนี้ผมขอหลับตาสุ่มเลยแล้วกันนะ 2 3ปึ๊บจุดที่ขวัญนะฮะ โอเค เราจะมาจีบพี่ขวัญก่อน แล้วก็ไล่ตามไปจีบแบ็กกี้นะฮะ แน่นอนว่าแบ่งออกเป็น3 part นะ เริ่มจาก พี่ขวัญก่อนเลย ขวัญ พูดกับตัวเองแล้วหน้าก็ยิ่งแดงเข้าไปอีก อะไรกันเนี่ย ไม่จริงน่า กูพยายามปฏิเสธตัวเอง แต่ใจกลับยิ่งเต้นแรง นี่ไม่ใช่ความรู้สึกแบบปกติที่คุณมองผู้หญิงคนอื่นเลยสักนิด บางทีคุณอาจจะชอบเธอจริงๆเข้าแล้ว ฉันชอบเธอจริงๆเหรอเนี่ย ฉัน คุณพึมพำกับตัวเอง อีกสักพักแล้วจู่ๆคุณก็เผลอยิ้มออกมา สายตาของคุณหันไปมองโทรศัพท์มือถือที่วางอยู่บนโต๊ะ นี่แม่งแทบทัน <laughs> ฉันมีโทรศัพท์ของทีมงานในชมรมนี่นะโอ้ย HTC ด้วย เก่าใช้เล่น คุณเลื่อนนิ้วไปบนหน้าจอแล้วสายตาก็สะดุดตรงชื่อของขวัญ จู่ๆใบหน้าของคุณก็แดง ระอะไรเนี่ย แดงระเริง แดงกล่ำขึ้นมาอีกรอบ นั่นแหละ เอาไงดี คุณติดต่อเธอได้ คุณจะตัดสินใจโทรหาเธอตอนนี้เลยดีไหม โทรไปเลยเด้ ตู บริการฝากหมายเลขโทรกลับ เวลคัม คัมแบ็กแอป ช่างแม่ง คุณตัดสินใจโทรศัพท์ไปหาขวัญ คุณฟังเสียงรอสายด้วยใจที่เต้นรัว ระหว่างที่รออีกฝ่าย รับคุณก็คิดตลอดเวลาว่าควรจะวางหรือควรจะถือสายต่อ เฮ้ย ใจกล้าหน่อย ถือสายต่อดิ ตืด ตืด หมายเลขนี้ไม่สามารถติดต่อได้ขณะนี้ กรุณาโทรกลับมาอีกครั้ง คุณไม่วางสายโทรศัพท์ ในขณะเดียวกันนั่นเอง ฮัลโหล ขวัญพูดค่ะ อนาตะหรือเปล่า ใช่ ฉันเอง คุณได้ยินเสียงหัวเราะ ของ อะไรเนี่ย ร่วนของหญิงสาว มีอะไรหรือเปล่า ก็ไม่มีอะไรหรอก ไม่สิ มีต่างหาก มีอะไรดีล่ะ คุณยังไม่รู้เลยว่าจะคุยอะไรกับเธอ แต่ที่แน่ๆคือเสียงหัวเราะของเธอทำให้คุณเผลอยิ้มออกมาซะแล้ว คือว่า หืม อ๋อ ใช่ แบ็กกี้เดินกลับบ้านคนเดียว ตอนนี้ถึงบ้านแล้วใช่ไหม จ้ะ พี่แบ็กกี้กลับมาแล้ว เป็นห่วงเหรอ เป็นห่วงไปไม่ห่วงแม่งหรอก แค่โทรมาเช็คเฉยๆอย่างน้อยไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วแหละที่จริงฉันอยากโทรหาเธอน่ะเยดี คุณบอกฝ่ายตามตรง หืม จะพูดอะไรดีล่ะคุณถามตัวเองทวนไปทวนมาสุดท้ายก็บอกออกไปว่า ไม่สิจู่ๆก็อยากโทรหาขวัญช่างมัน อยากโทรหา คิดถึงอะไรงี้ ว่าแต่จะทานอาหารเย็นแล้วยังเนี่ย กำลังจะทานจ้ะแล้วตาล่ะ ยังเลยกลับมาเหนื่อยๆก็อยากพักผ่อน ทานข้าวเย็นก่อนเถอะนะเดี๋ยวจะไม่สบาย เธอเป็นห่วงฉันสินะ จุดจุด <laughs> ขอบคุณมากนะฉันจะหาอะไรทานก่อนนอนแล้วกัน ดูแลตัวเองด้วยนะ ทำไมหน้าแดง ครับ คุณวางสายด้วยสีหน้าชื่นมื่นรู้สึกอิ่มเอมใจที่ได้คุยกับขวัญเป็นอย่างยิ่งคืนนี้คุณรู้สึกมีความสุขตลอดทั้งคืน หนึ่งอาทิตย์ผ่านไปคุณได้ใช้เวลาร่วมกับทิวมากขึ้นอ่ะไอ้นั่นเหรอ เขาชวนคุณไปเตะบอลด้วยกันตอนเย็นทุกวันจันทร์และพุธแม้ว่าคุณจะไม่ได้อยู่ชมรมฟุตบอลร่วมกับเขา บางครั้งคุณก็ได้ใช้เวลาช่วงเย็นในชมรมนักแคสทำให้คุณยิ่งสนิทกับสามสาวโดยเฉพาะขวัญ ตูดตูด มีเสียงโทรศัพท์ปลุกตั้งแต่เช้าทุย เออก็ถูกแล้ว <laughs> หน้าแตกกู มีเสียงโทรศัพท์ปลุกตั้งแต่เช้าคุณรีบรับสายทันที หลับอยู่แน่ๆ <laughs> เธอหัวเราะคิกคัก โทษทีนะเมื่อคืนนอนดึกไปหน่อยเนี่ย นอนดึกบ่อยๆระวังเป็นหมีแพนด้านะหมีแพนด้าเขาว่าน่ารักนะเออ ไม่ชอบหมีแพนด้าเหรอ คำถามกวนๆนั้นทำให้เอาอีกฝ่ายขัน ที่จริงขวัญชอบหมีแพนด้านะแต่ถ้าอนาตากลายเป็นแพนด้าคงน่ากลัวอ้าวซะงั้น <laughs> พูดใจร้ายจัง เอาเถอะฉันจะไม่นอนดึกอีกเพื่อขวัญละกัน แล้วตอนนี้เธออยู่ไหนล่ะ กำลังจะออกจากบ้านน่ะใกล้ถึงเวลาเข้าเรียนแล้ว คุณมองหน้าปัดนาฬิกาด้วยความตกใจ ชิบหาย 7:30แล้ว จะสายแล้วนี่ ตกเตียงแป๊บไม่ใช่ละ รีบแต่งตัวนะเดี๋ยวขวัญจะรอข้างล่าง เราจะได้เดินไปโรงเรียนพร้อมกันโอเคไหม ตามความจริงนี่อยากให้ไปก่อนเลยนะเพราะว่าไม่อยากให้เขาไปสาย ว่าเขาจะโดนดุไงเขาเป็นนักเรียนดีเด่นด้วยถ้าไปสายมันคงแย่ เอาไงไปกับขวัญแล้วนะรอบอกให้ขวัญรอก่อนแล้วกัน นะ ว่าแบบจะได้สนิทสนมกับขวัญมากขึ้นนะความหัวใจตรงนี้จะได้เพิ่มขึ้นอีกนะฮะ จ้าได้เลย คุณรีบเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ววิ่งลงมาจากหอ คุณเห็นขวัญยืนรออยู่หน้าหอ จึงกล่าวทักทายและเดินเข้าไปในโรงเรียนพร้อมกันทันที คาบแรกวันนี้เป็นวิชาประวัติศาสตร์ วันนี้เราจะมาเรียนประวัติศาสตร์เรื่องมานา อะไรวะมานาคาลายเหรอมานาคาลาย มานาคาลาย กันหน่อยนะอ้าวกดผิด ลายเส้นนัสกาเป็นลายเส้นลึกลับที่กินอาณาเขตพื้นที่กว่า 520 ตารางกิโลเมตรบนทะเลทราย นัสการะหว่างเมืองนัสกากับเมืองปัมปาปัมปามทุย ปัมปาประเทศเปรู อ๋อ ไอสัญลักษณ์ที่ประเทศเปรูที่มันจะเป็นรูปนกไอ้นั่นน่ะ สันนิษฐานว่าชาวนัสกาโบราณขุดลายเส้นเหล่านี้ขึ้นเมื่อประมาณ 200 ปีคริสตศักราช เอาละฉันขอถามหน่อยแล้วกันว่าใครพอจะทราบบ้างว่า ไอ้เส้นนัสกามีรูปแบบเป็นอย่างไร บ้าง ทิว เธอรู้หรือเปล่า เออ ทิวลุกเทลลี่ยืนขึ้นด้วยความตกใจ เขายืนเงอะงะหาคำตอบไม่ได้ คือว่า ทิวหันมาสะกิดคุณเบาๆ นาสตะ นายรู้หรือเปล่า บอกฉันหน่อยสิว่าลายเส้นนัสกาหน้าตามันเป็นยังไง ก็รูปสัตว์และเลขาคณิตไง ไม่เคยอ่านหรอกไอ้ทิวนี่เดี๋ยวตบหัวแม่ง รูปสัตว์รูปทรงเลขาคณิตครับ ถูกต้องเก่งมากทิว เอาละนั่งลงได้ เย้ เป็นไงล่ะ หล่อไหมล่ะ <laughs> อานาตะ เธอบอกคำตอบกับทิวเหรอ เก่งจังเลย ขวัญชื่นชมคุณ ไม่เท่าไหร่หรอกนะ <laughs> เปล่าไม่ใช่หรอก คืออ่านมาแล้ว <laughs> คือเคยเห็นมาแล้วไง <laughs> ก็เลยรู้ กิ๊กก๊อกกิ้งกองกิ้งกอง ในเวลาเที่ยงตรง ทุกคนก็ทยอยกันเดินไปยังโรงอาหาร เฮ้ย อนาตะ วันนี้ฉันไปกินข้าวเที่ยงกับนายไม่ได้ พอดีหัวหน้าทีมเรียกไปประชุมที่ห้องชมรมฟุตบอลเนี่ย ไม่เป็นไร เอาไว้เจอกันคาบหน้า เอาไว้เจอกันครั้งหน้า เออ นั่นแหละ โอเค ฉันไปละ เออ ไปไหนก็ไป คุณมองเพื่อนเดินจากไปแล้วจากนั้นก็รีบลงไปรับประทานอาหาร คุณใช้เวลาในโรงอาหารเพียงครู่เดียวเท่านั้น ยังเหลือเวลาอีกมากก่อนจะเข้าเรียนคาบบ่ายคุณจึงเดินไปที่ลานกว้างใต้ต้นไม้ ในตอนนั้นเอง คุณก็เห็นขวัญนั่งอยู่เพียงลำพังบนม้านั่ง ฝั่งขวามือติดอาคาร เอ๊ะ กิฟก็นั่งอยู่ คุณหันไปมองทางฝั่งซ้ายมือก็พบว่ากิฟอยู่ตรงนั้น เดินไปหาขวัญดิ ว่าไงขวัญ กินข้าวเที่ยงแล้วยังเนี่ย เรียบร้อยแล้วจ้ะ กินขนมปังไปสองแผ่นน่ะ จะอิ่มเหรอ ทำไมไม่กินข้าวล่ะ กำลังทำงานอยู่จ้ะ เป็นงานของชมรม ให้ช่วยไหม ได้สิจ้ะ เอ้ย ทำไมได้สิจ้ะ เออ ได้ นี่เนี่ย ช่วยกรอกรายชื่อนักเรียนปีสามที่เข้าชมรมนักแคสกับพวกเรา ได้สิ คุณรัวนิ้วบนแป้นพิมพ์จนอีกฝ่ายตะลึง สงสัยนี่ใช้โน้ตบุ๊กแน่นอนฮะ ว้าว อนาตาเป็นคนพิมพ์เก่งนะเนี่ย โอ้ย ฝึกสัมผัสมานานแล้ว ไม่ต้องชม สุดยอดเลย ขวัญอยากทำแบบนั้นได้บ้าง ว่างๆอานาตะช่วยสอนขวัญหน่อยได้ไหม ได้สิ ขอบคุณมากๆเลย อานาตะใจดีจังเลยนะ เธอก็ใจดีกับฉันมาตลอดนี่นา เธออยากให้ฉันช่วยอะไรฉันยินดีเสมอ อ่า จุดๆๆกินจุดไปเลยดี ขอบคุณนะ คุณช่วยงานขวัญจนกระทั่งได้ยินเสียงออดหมดเวลา คุณจึงเดินกลับเข้าไปในอาคารเรียนอีกครั้ง เมื่อถึงเวลาหลังเลิกเรียน คุณก็รีบกลับบ้านทันที คุณลองชวนขวัญกลับบ้านด้วยกัน เอ้ย ลองไปชวนขวัญกลับบ้านด้วยกัน ขวัญกลับบ้านด้วยกันไหม อืม อีกฝ่ายดูมีท่าทีลังเลนิดหน่อย พอดีว่าขวัญจะไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะใกล้ๆก่อนกลับบ้าน ถ้าหากอานาตะไม่รีบ มาเดินเล่นด้วยกันก็ได้นะจ๊ะ ไปดิ โอ้ ผู้หญิงชวนขนาดนี้ไม่ไปได้ไง สุภาพบุรุษปะเนี่ยมึง ดีจัง งั้นรีบไปกันเถอะจ้ะ คุณเดินทางมาถึงสวนสาธารณะพร้อมขวัญ อุ้ย ไม่ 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 ไม่อยากเสียลิขสิทธิ์ตอนนี้ โอเค ตอนเย็นอากาศร่มรื่นมากเลยนะ ชอบจัง ขวัญชอบมาเดินเล่นที่นี่เหรอ อืม ปกติก็มาเดินเล่นทุกเย็นก่อนกลับบ้าน หากไม่มีงานที่พี่กิฟและหรือพี่แป๊กกี้สั่งน่ะ สองคนนั้นคงไม่ได้ใช้งานเธอเยอะไปหรอกนะ ฮ่าฮ่า ไม่หรอกจ้ะ ขวัญพยายามช่วยพวกพี่ๆเท่าที่ทำได้น่ะ เธอเป็นคนขยันนะ บางครั้งเรื่องของพวกพี่ๆเขาจัดการเองชมเขาดิ เออ ไม่หรอก หากเทียบกับงานที่พวกพี่ๆทำแล้วก็คงเทียบไม่ติดเลยล่ะ แล้วเธอเดินในสวนสาธารณะคนเดียวไม่เหงาบ้างเหรอ ไม่นะ เดินคนเดียวก็สนุกดีนะ รู้สึกผ่อนคลายด้วย ขวัญชอบเดินเล่น อาตะล่ะ ชอบเดินเล่นหรือเปล่า ชอบสิ เป็นคนเดินเล่นคนเดียวประจำแหละนะฮะ ดีจัง มีคนชอบเดินเล่นเหมือนกัน <laughs> อาตะเป็นคนที่คุยสนุก เดินเล่นกับอานาตะก็ดีเหมือนกันนะ อยากให้ฉันเดินเล่นเป็นเพื่อนไหมล่ะ ได้สิ ถ้าหากอานาตะอยากมาเดินเล่นด้วยกันนะ วันไหนเธอว่างล่ะ อย่าลืมชวนฉันนะ ฉันจะได้มาเดินเล่นกับเธอแน่นอน ขอบคุณมากๆเลยนะ ขวัญดีใจมาก คุยกับขวัญ เอ้ย คุณกับขวัญเดินเล่นด้วยกันในสวนสาธารณะตอนต่ออีกสักพักจนพบอะไรพบค่ำเออนั่นแหละ จากนั้นแล้วคุณก็เดินไปส่งเธอที่บ้านแล้วกลับหอตัวเอง ไอ้ยะ อีกหนึ่งสัปดาห์ผ่านไป ตอนนี้คุณเรียนรู้การเป็นนักแคสเกมถึงระดับที่สามารถพากย์ระหว่างเล่นเกมได้อย่างมีอรรถรส บรรดาเพื่อนๆในชมรมต่างชื่นชมความสามารถของคุณเป็นอย่างมาก คุณเป็นคนที่เรียนรู้เร็วจนใครๆก็ชื่นชม ตูดตูด ในตอนเช้าก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอ ปรับเดซิเบลก่อน ปิดเพลงไปเลยแล้วกันนะ เสียงติดลิขสิทธิ์ไม่เอา คุณงัวเงียตื่น มากครับ มารับนั่นแหละ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ นี่กิฟเองนะ อาตะว่างหรือเปล่า วันนี้อยากจะชวนมาแคสเกมด้วยกัน พอดีกิฟจะจัดรายการผ่านการีน่าทอล์กทอล์ก อาจได้อานาตะมา เล่นเกมร่วมกับกิฟคงสนุกแน่เลย ผมเพิ่งตื่นน่ะ เดี๋ยวทานข้าวเสร็จแล้วโทรหาอีกทีนะ ได้เลย คุณวางสายจากนั้นแล้วก็รีบลุกไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าระหว่างนั้นเอง เอาอีกแล้ว อีกสายหนึ่ง คุณได้ยินเสียงโทรศัพท์อีกครั้ง ฮัลโหล สวัสดีจ้ะอานาตะ วันนี้ว่างไหมเอ่ย พอดีขวัญ นัดเพื่อนๆเย็นนี้จะไปดูหนังด้วยกัน ทิวก็ไปนะ อานาตะจะมาดูด้วยกันไหม เรื่องอะไรเหรอ Assassin's Creed จ้ะ เป็นหนังภาพยนตร์ที่ดัดแปลงมาจากซีรีส์เกมดังเลยนะ ฮะ Assassin's Creed อ๋อก็ได้ น่าสนมากเลย เดี๋ยวขอเวลาตัดสินใจแล้วจะโทรกลับไปนะ จ้ะ มึงมาอีกแล้ว โอ้ย กูจะได้อาบน้ำเนี่ย สวัสดีครับ ว่าไง ตื่นแล้วจังเนี่ย ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว วันนี้ว่างหรือเปล่า พอดีฉันนัดกับเพื่อนๆมาพักผ่อนที่สวนสาธารณะด้วยกัน แล้วจู่ๆ พวกมันก็บอกแคนเซิลซะงั้น อ้าว แย่จัง ใช่ มันแย่มาก ตอนนี้ฉันก็เลย อยู่ในสวนสาธารณะคนเดียว และสะดวกมานั่งในสวนเป็นเพื่อนฉันหรือเปล่า ตอนนี้เหรอ อืม เอาไงดี ได้สิ เดี๋ยวฉันจะไปหา ไม่ได้ พอดีกิฟเขาชวนไปแคสเกมด้วยกัน ไม่ได้ พอดีขวัญกับเพื่อนใน ห้องชวนฉันไปดู ความจริงขวัญเขานัดตอน บ่ายๆ ส่วนพี่กิฟก็นัดแคสเกมตอนเย็น ถ้าไปตอนนี้ก็ว่างอยู่ แต่จะกลับมาทันหรือเปล่านั่นคือเหตุ เอาไงดี ไม่ไป ผู้หญิงชวนนะไม่ไปหน้าด้านมาก <laughs> ไม่เอาอ่ะ ไม่ชอบรุ่นพี่อ่ะ เป็นคนชอบรุ่นเดียวกันมากกว่า ผมไม่ใช่แบบพวกซิลิคอนจะกินคนแก่เด้อ งั้นเหรอ ไม่เป็นไร งั้นเอาไว้โอกาสหน้าแล้วกันนะ ไปเลย ไป คุณวางสายจากนั้นแล้วก็รีบออกจากหอพักเดินทางไปยังโรงหนังทันที คุณเดินทางมายังห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่มีโรงหนังใหญ่มาก บรรดาผู้คนมากมายทยอยกันเข้ามาเพื่อจองตั๋ว Assassin's Creed คุณเห็นขวัญทิวและเพื่อนๆนั่งรวมตัวกันอยู่หน้า ช่องขายตั๋ว คุณจึงเดินเข้าไปทักทายพวกเขา สวัสดีจ้ะ ไม่เคยเห็นอนาตาใส่ชุดนี้เลย น่ารักดีนะ คุณได้ยินแบบนั้นก็อดเขินไม่ได้ เอาล่ะ ถึงเวลาแล้ว รีบเข้าไปในโรงหนังกันเถอะ ทุกคนต่างทยอยเดินเข้าไปในโรงหนัง เฮ้ย อนาตา นายมานั่งกับฉันสิ ไปเลยกูจะนั่งกับขวัญ โอเคงั้นฉันไปนั่งข้างๆเพื่อนคนอื่นแล้วกัน อาตะรีบไปหาที่นั่งกันเถอะ ขวัญบอกด้วยความตื่นเต้น เธอถือวิสาสะจูงมือคุณเดินเข้าไปในโรงหนังทันทีไอ้ยะ วันนี้คุณดูหนังเรื่อง Assassin's Creed ร่วมกับขวัญ หนังเรื่องนี้เป็นแนวแอคชั่นแฝงปรัชญาและประวัติศาสตร์ ช่างดูลี้ลับและน่าตื่นเต้น ว้าย ขวัญตกใจฉากเงอะดาบฟันคอผู้ร้ายและเธอสะดุ้งโหยงเผยเบี่ยง โอ้โห โอ้ไปเลย โอ้ไปเลย ไม่เป็นไรขวัญ ไม่เป็นไรขวัญ เธอกลัวเหรอ ฉากแบบนี้มันน่ากลัวนะ เฮ้ย ผมว่ามันสะใจดี <laughs> คุณหัวเราะเบาๆ สายตาของคุณและขวัญจดจ้องมองกันภายใต้ความมืด น่ารักคาวาอิเดส damage นี่ก็ค่อนข้างที่จะเยอะน่าดูนะฮะ คุณเห็นแววตาสั่นริกผ่านแสงสะท้อนจากจอภาพใบหน้าของหล่อนอยู่ ระยะประชิดจนคุณได้สัมผัสถึงไออุ่นของลมหายใจอีกฝ่าย จุดๆ คุณและขวัญหน้าแดงระเริดครู่เดียวกันขวัญก็ผลักตัวออก รีบหันกลับไปสนใจบทสนทนาในหนังภาพยนตร์อีกครั้ง คุณยังรู้สึกตื่นเต้นราวกับกลอง มือที่คุณกุมมือนุ่มของขวัญเอาไว้ยังคงกำแน่น คุณไม่ปล่อยมือจากเธอจนกระทั่งหนังจบ เอาละ น่าใกล้ถึงบทสารภาพแล้วฮะ กดผิดอีกแล้ว หลังจากดูหนังจบแล้ว คุณและขวัญก็แยกย้ายทางกับเพื่อนๆ คุณมาเดินเล่นแล้วกับขวัญในสวนสาธารณะ สวนสาธารณะนะฮะ หนังวันนี้สนุกมากเลยนะ อนาตะชอบหรือเปล่า ชอบสิ ฮ่าฮ่าฮ่าดีใจที่อนาตะชอบนะ ปกติฉันชอบแนวหนังแอคชั่นอยู่แล้วน่ะ แล้วเธอล่ะ ปกติเจอฉากเลือดกระฉูดนี่คงปิดตาตลอดสินะ คุณแซวขวัญทำอีกฝ่ายทำหน้ามูทู่ใส่คุณ โอ้ ช่วยไม่ได้นี่นา ต้องทำเสียงมูทู่ได้ไหม <laughs> คุณไม่ได้สนใจที่ขวัญพูดมากนัก คุณเดินนำอีกฝ่ายไปนั่งใต้ต้นไม้ ดูสิ ดวงอาทิตย์ยามเย็นสวยดีจัง แสงสีส้มอมชมพูสวยมากเลย ขวัญสูดลมหายใจลึกๆ ก่อนที่จะเลื่อนตัวพิงศีรษะกับต้นไม้และเผลอหลับไป คุณหันมองขวัญหลับไปแล้วจึงไม่ได้รบกวนเธอ แต่สักพักศีรษะของอีกฝ่ายก็ค่อยๆเลื่อนลงมาซบบนบ่าของคุณเบาๆ อะ ขอโทษทีนะ ขวัญหลับไปนานแค่ไหนกันนะ จุดๆ คุณอยากจะตอบคำถามของเธอ แต่ใบหน้านวลในระยะประชิดทำให้คุณแทบหยุดหายใจ ดูเหมือนอีกฝ่ายเพิ่งจะรู้สึกตัว ใบหน้าแดงก่ำ ใบหน้าของเธอแดงก่ำ จุด กินจุดไปเลย เอากินจุดกันทั้งคู่อีก ทั้งสองไม่พูดไม่จา เรื่อง เลื่อนมือกุมไหล่ เอานี่ดิ คุณจะหลบสายตามองริมฝีปากของอีกฝ่าย สายตากลมของ เธอสังเกตสีหน้าของคุณก็เข้าใจความหมาย เธอรู้ว่าคุณคิดยังไง และเชื่อว่าทั้งสองคนก็มีใจตรงกัน ไอ้ยา จูบเลย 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 เอ้ย ขวัญค่อยๆหลับตาลงช้าๆคุณมองท่าทีของอีกฝ่ายเช่นนั้นก็รู้สึกยินดี คุณจึงค่อยๆโน้มตัว มอบจูบพิษหวานให้กับ สาวอย่างแผ่วเบา จุ๊บริมฝีปากของทั้งสองประทับกันอย่างเนิน ช้าเนินนานราวกับเวลาหยุดเดิน คุณมอบรอยจูบอบอุ่นให้แก่เธอ จากนั้นแล้วรอย จดสายตามองใบหน้านวลในระยะใกล้จุดๆทั้งสองไม่พูดอะไรออกมาอีกเลย ใจสั่นด้วยสายตาอ่อนโยน คุณเลื่อนมือลูบศีรษะของเธออย่างแผ่วเบา คุณใช้เวลา ด้วยกันกับขวัญจนค่ำจากนั้นแล้ว ก็ส่ง เธอกลับบ้าน วันนี้ช่างมีความสุขเสียจริง โอ้ finale เลยครับ ไม่นานนักวันวาเลนไทน์ก็มาถึงทุกๆปี คุณไม่เคยให้ดอกไม้กับใคร และไม่มีใครให้ดอกไม้กับคุณ คุณเงียบๆมันก็เงียบ แต่คุณตัดสินใจที่จะทำให้วันวาเลนไทน์ปีนี้เป็นวันที่พิเศษกว่าทุกๆปีที่ผ่านมา ซื้อลูกอม ซื้อดอกกุหลาบให้ขวัญเลย ในช่วงเช้าคุณเรียนตามปกติ วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์นายเตรียมของให้ใครหรือเปล่า แน่ๆฉันรู้นะ ก็มีแค่คนเดียวนั่นแหละ ขอให้ประสบความสำเร็จนะ ขอบคุณนะ คุณทั้งสองคน รีบเข้าชั้นเรียนทันที ในวันนี้คุณไม่มีสมาธิเรียนสักเท่าไหร่ เพราะจิตใจของคุณจด จ่อไปที่เรื่องของขวัญในวันวาเลนไทน์ ตกเย็นคุณก็เดินมาที่ชมรมนักแคส สายตาก็ สำรวจมองรอบห้อง หาขวัญแต่ก็ไม่พบ นี่แล้วนะตอนเย็น ทำไม ฟ้ามันดูสางๆจังเลย มันเหมือนตอนเช้าอะไรเงี้ย ทว่าตอนนั้นเองคุณก็ได้ยินเสียงกระแอมจากด้านหลัง อาตาคุง ทำไมมายืนอยู่หน้าห้องชมรมนักแคสล่ะ ไม่อยากเข้าไปข้างในเหรอจ๊ะ เออ เธอ ฉันนึกว่าเธออยู่ในห้อง อาตารอขวัญอยู่เหรอ คุณกระอักกระอ่วนใจอยู่สักครู่หนึ่ง ใช่ ฉันมาหาเธอแหละ งั้นเข้าไปในเกมเซ็นเตอร์ด้วยกันสิ คุณดึงมืออีกฝ่าย รั้งไว้ทันที เดี๋ยวก่อน ฉันมีอะไรอยากจะบอกเธอ มีสารภาพเลย สารภาพเลย ตอนเนี้ยแหละ ไม่มีใครอยู่แล้ว คุณสูดหายใจลึกๆสุดท้ายแล้วจึงตัดสินใจบอกไปว่า อยากมอบของขวัญ บอกของขวัญให้กับขวัญเด้ เออ เอาอึ้งเลย พี่นี่อึ้งไปเลยยง รับไปสิ คุณยื่นของขวัญให้กับขวัญ เธอจึงรับไว้ ขอบคุณมากๆเลยนะ คุณยืนเงียบไปอีกครู่ใหญ่ ไม่รู้จะพูดอะไรต่อจากนั้น ต่อจากนี้ทั้งสอง ยืนเขินอยู่หน้าห้อง ชมรมจนบรรดาเด็กที่เดินผ่านไปผ่านมาอดแซวไม่ได้ อย่าไปกลัวฮะความหน้าด้านเป็นสมบัติของผู้ที่ <laughs> ไม่ความหน้า เราต้องแบบใจกล้าเข้าไว้อัตตะใครทำได้นายเป็นลูกผู้ชายไม่ใช่ลูกเกย์เรารู้ เอ้ย ที่ให้ของเนี่ยเนื่องในโอกาสอะไรเหรอ ก็เธอก็น่าจะรู้ ขวัญไม่รู้ สีหน้า ของอีกฝ่ายแสดงให้เห็นว่าเธออยากฟังคำตอบของคุณ คุณจะตอบเธอตรงๆฉันชอบเธอในฐานะเพื่อน เอาเลย สารภาพเลย ฉันชอบเธอ ฉันชอบเธอมาก ชอบมานานแล้วด้วยฉันอาจไม่เคยพูดคำนี้ออกมาแต่ตอนนี้ฉันมั่นใจแล้วว่าฉันคิดอย่างไรกับเธอ ขวัญ หากเธอไม่มีใครเราลองมาคบกันดู ไหม หญิงสาวนิ่งไปครู่หนึ่ง พี่นี่อึ้งไปเลยยงเฮ้ย สตันไปเลยดิโอสักพักก็เผยยิ้มออกมาอย่างยินดี ลองดูสิ อีกฝ่ายพยักหน้ารับทำให้คุณเผยยิ้มดีใจสุดๆย้า จูบแล้วจูบกันแล้วโอ้ คุณค่อยๆโอบอีกฝ่ายแล้วโน้มตัวจูบอย่างแผ่วเบา จากนี้ไปเรามาเป็นแฟนกันนะ ขวัญชอบอานาตะมากเลยนะ ในที่สุดคุณก็ได้เริ่มต้นคบกับขวัญ ยินดีด้วยนะอานาตะคุง คุณได้รับไฟล์ภาพ CG ในเกมและ character design ในเกมนี้ และ character design ในเกมนี้แต่ก่อนจะจบเกมขอปิดท้ายด้วยคลิปสุดพิเศษ Speed Painting อานาตะ2ที แล้วรับลิงก์ของขวัญสำหรับเกมนี้ไปเลยนะจ๊ะ เอาล่ะมาดูกันเลย ไหนเราลองมาดูให้หน่อยนะเพื่อเป็นเกียรติให้กับ คนเล่นเขา คนสร้างเขานะฮะ โอ้ เพลงเนี่ยเปิดเพลงหน่อยดีกว่า มันจะดูเงียบๆไป โอเค ลดเสียงไงวะ ลดไม่ได้เดี๋ยวขอปรับเดซิเบลก่อน ไม่ต้องปรับหรอก ในที่สุดก็เล่นจบแล้ว แต่เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเราก็จะมาลองดูกันนะฮะ เดี๋ยวอันนี้ก็เป็น Speed Paint ก็นะดูๆกันไปก่อนไม่มีอะไรจะพูดมากมาย โอเคฮะ ก็จบไปแล้ว มีอะไรต่อ ยินดีด้วยคุณพิชิตใจ สาวได้สำเร็จ ขอให้มีความสุขมากๆ ในคู่ของคุณนะจ๊ะ สำหรับไฟล์ภาพ CG ขวัญเคนเคที่สามารถรับได้โดยการพิมพ์ลิงก์ข้างล่าง สนใจจีบสาวคนอื่นในเกมลอง ดูได้นะคะ คุณสามารถ ติดตามเกมอื่นได้จากทางแฟนเพจ แบ็กกี้ เฟซบุ๊ก หรือ แบ็กกี้ ชาแนล มันยังไม่ลอง ดอนการ์ดเดอะออริจินลองเล่นดูแล้วจะติดใจอ่ะ ขอบคุณสำหรับการเล่นเกม อ่ะ โอเคฮะ ก็จบลงไปแล้วกับ เกมCaster Lover ไว้เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะทำ รูทของ พี่กิฟแล้วก็พี่แป๊กกี้แยกมาอีกทีหนึ่ง นะ แต่อาจจะยังไม่ค่อย finale เท่าขวัญแน่นอน เพราะว่าการจีบรุ่นพี่นี่มันไม่ใช่สไตล์ของผมอย่างแน่นอนนะ ผมชอบจีบคนเดียวกันแน่นอน นะฮะ ไม่ต้องสงสัย โอเค เดี๋ยวเราจะทำรูทแยกทีหลังนะ ถ้าหากว่ามีอารมณ์อยากจะเล่นนะ พอดีว่าช่วงเนี้ยคือแบบ กำลัง ช่วยไอ้เซนเดอมอนเนี่ยสร้างเซิร์ฟ คือตอนเนี้ยเอาง่ายคือติด Minecraft อะ <laughs> กลายเป็นเด็กติด Minecraft แล้วคือเพราะว่า จะต้องไปเซตปะอุ้มมาอิมแล้วก็ทำอย่างอื่นด้วย ซึ่งแน่นอนว่าอาจจะได้ไปเป็นแอดมินเซิร์ฟ Docky Docky นะฮะ ก็ ถ้าใครอยากเล่นก็เดี๋ยวจะเซนมันบอกว่าจะเปิดตอนช่วงเดือนเมษายนนี่แหละนะ ก็ลองไปเล่นกันดูได้นะฮะ เดี๋ยว ถ้ายังไงก็ ส่วนเรื่อง cast เกมเนี่ย ก็อาจจะยัง cast อยู่ แต่ว่าอาจจะไม่ cast บ่อยนะ เพราะว่าต้องไปดูแลเซิร์ฟนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนเขาไล่ทืบ เพราะหาไม่ยอมไปดูแลเซิร์ฟเลย นะฮะ ก็แน่นอนว่ามีทั้งไอดอนนะ โอคามิแล้วก็ โคโดเมะนะฮะ 3 คน ที่เป็นแอดมินด้วยเหมือนกันนะ ก็ไปลองเล่นกันได้ แต่ว่ารอในเดือนเมษายนนะ เพราะว่าตอนนี้ spawn อะไรพวกนี้ยังสร้างกันไม่เสร็จเลย ก็มา spoil ดูกันแค่นี้แหละ โอเค ส่วนเรื่อง Caster Lover เดี๋ยวจะทำรูทแยกให้นะฮะ ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ cast เกม เพราะว่า ไอ้นี่ ติดเรื่องเซิร์ฟเวอร์นะแจ้งกันอีกทีนึงจะได้เข้าใจ โอเคนะก็ยังไงผมก็ยังไม่ได้หายไปไหนหรอก โอเคไว้เดี๋ยวถ้ามีอารมณ์กระจิตกระใจอยากจะเล่น เกมนี้ต่อเดี๋ยว ก็จะบอกอีกทีนึงนะฮะว่าจะ ไอ้นี่ว่าจะ ลงตอนไหนนะฮะก็เดี๋ยวจะไปประกาศทางเพจแล้วกันเนาะว่าจะลงรูท2ตอนนี้ นะลงรูท3ตอนนี้นะฮะโอเคก็สำหรับCaster Lover นะในการจีบ ของรูทควันก็จบไปเพียงเท่านี้นะฮะ ก็ โอเคขอบคุณทุกคนที่รับชมฮะก็ see you together ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย